ปัปพะกัตตโมอาจาโลอาจาระนั่นเป็นดังลือ นี่พูดถึงธรรม ประพฤติ ธรรมที่ควรจะประพฤตินะคะ อาจาระนั้นคือพระภิกษุรักษาสิกขาบท มิได้ประพฤติให้ล่วงสิกขาบทด้วยกาย ไม่ล่วงสิกขาบทด้วยวาจาไม่ล่วงสิกขาบทด้วยกายและวาจาดังนี้ ชื่อว่าอาจาระนี่ชื่อว่าควรประพฤตินะคะ การที่ว่าพระภิกษุสำรวมศีลนั้น มิให้ล่วงสิกขาบททั้งปวงชื่อว่าสังวรคือว่าระวังไว้นะคะ อิเทกัจโจ อิเทกัจโจนะ เวรุทาเนนะวาพระภิกษุจำพวกหนึ่งในพระศาสนานี้ไม่เลี้ยงชีวิตด้วยการให้ไม้ไผ่ให้ใบไม้ให้ดอกไม้ให้ผลไม้ ให้เครื่องอบ ให้ไม้สีฟัน ไม่เลี้ยงชีวิตด้วยตั้งตน ในที่อันต่ำ แล้วและไม่ยกย่องทายกจะให้รัก ไม่ยกยอให้ทายกจะให้รัก กล่าวถ้อยคำเสมอด้วยแกงถั่ว แล้วก็และไม่อุ้มทารกด้วยสะเอวและไม่เป็นคนใช้ไปด้วยกำลังแข้ง ไม่เลี้ยงชีวิตด้วยมิจฉาชีพอย่างใดอย่างหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงติเตือนห้ามไม่ให้กระทำอย่างนี้ชื่อว่าอาจาระชื่อว่าประพฤติถูกต้องนะฮะ อันหนึ่ง ในบทคือโคจโรนั้น มีอัฏฐสังวนาว่า อัตถิโคจโรอัตถิอโคจโรโคจโรก็มีอโคจโรก็มี อัฏฐกัตโมอโคจโรอโคจโรนั้นเป็นอย่างไร อิทะกัจโจภิกขุ พระภิกษุจำพวกหนึ่งในพระศาสนานี้มีสกุล แห่งหญิงแพทย์สยา เป็นที่ไปมาหาสู่ ไม่ควรไป นะไม่ควรไปในที่นั้นเรียกว่าอโคจโรโคจระนี่ก็คืออารมณ์แหละไม่ควรไปเสพไปที่นั้น คืออารมณ์นะคะไม่ควรไปมาหาสู่ด้วยสามารถมิตร สันทวะไมตรีอะไรอย่างนี้ ไม่ควรจะเป็นเพื่อนหรือเป็นมิตรไปมาหาสู่ กับ หญิงเหล่านั้น และมีหญิงไม่หญิงสาวใหญ่ และบรรทก บรรทกะ บรรทกและภิกษุ ภิกษุณีและโรงสุราเป็นที่โคจร โคจระไม่ควรไป นี่ในที่ที่ไม่ควรไปถ้าไปในที่นั้นเรียกว่าอโคจระนะคะ ไม่ควรไป อันนี้เป็นภิกษุ อันละคนไปด้วย พญามหาอมาตย์นี่อันนี้ก็ไปเชียวนอกไม่คบคนพวกนี้แล้วก็ไปเชียว คบคนใหญ่ๆโตๆเสนาอมาตย์ เพราะว่า นี่ ยกย่องจะได้มีชื่อเสียงว่า คนนั้นแหละใหญ่โตมหาอมาตย์คนนั้นเชียวขุนนางคนนั้นเจ้าคุณคนนั้นเจ้าพญาคนนั้น มาเป็นลูกศิษย์ฉันอะไรอย่างนี้ ก็เพื่อว่าจะได้มีชื่อเสียงเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของคนที่รู้ ชอบไปมาหาคนใหญ่โตนะฮะ และติฏฐี และสาวกแห่งดิฏฐีคือว่าดิฏฐีเนี่ยหมายถึงพวกนอกศาสนาที่ไม่ใช่ไปพฤติพุทธพรหมจรรย์ไม่ได้ประพฤติในธรรมวินัย ของพระพุทธศาสนามีพวกนอกศาสนานะคะ เป็นต้น เนี่ย แล้วก็ จะไม่ควรไปเหมือนกัน หรือว่าแม้สาวก ไม่ใช่นอกศาสนาล่ะไม่ใช่นับถือศาสนาอื่นนับถือศาสนาพุทธด้วยกัน แต่ เป็นสาวกอ่ะเป็นพระสงฆ์ด้วยกันแต่ว่ามีความเห็นผิดมีความประพฤติผิด นี่ไปนอกศาสนาผู้ที่ไม่มีความละอายไม่มีหิริโอตตัปปะอย่างเนี้ย ก็ไม่ควรจะไปสมาคมคบหาไปมาหาสู่พูดจาอะไรกันอย่างนี้ ด้วยสังสักขะ ระคนด้วยกายและวาจาคือไม่ควรไป เสวนาด้วยว่างั้น ด้วยกายและวาจา อันนี้ได้ประพฤติเป็นไปตามสิกขาบททั้งสามมีอธิศีลเป็นต้นคือภิกษุที่ไม่ได้ประพฤติ อธิศีล อธิจิตอธิปัญญาอธิศีลอธิสมาธิอธิปัญญานะคะคือหมายว่า ไม่ได้ประพฤติศีลสมาธิปัญญาหรือว่า จะ เดินมรรค ไม่ได้ประพฤติเป็นไปตามองค์มรรคทั้งแปด ภิกษุพวกนี้ เรียกว่าเดรัจฉี ติฏฐีค่ะติฏฐิยะ ไม่เป็นผู้ไม่มีความละอาย ท่านถือว่าบวชแล้วไม่ประพฤติตามธรรมวินัยเนี่ย ภิกษุเป็นผู้ไม่มีหิริโอตตัปปะ นี่ ในสิกขาทั้งสามผู้ใดไม่ประพฤติเนี่ย ไม่ควรจะอาเสวนะ สำหรับพระภิกษุนะคะ อันหนึ่งสกุลใด มิได้มีศรัทธาเลื่อมใสในพระศาสนาด่าและปริ พาทพระภิกษุสงฆ์ก็สมัยนั้นนะมีพวกลัทธินอกศาสนามีเยอะนะคะแล้วก็มีเจตนาคิดจะทำลาย ในพรหมจรรย์เนี่ยแต่แม่พระพุทธเจ้า ก็ยัง ให้คนไปมีอุบายให้คนไปด่าไปทำลายไปอะไรอะไรต่างๆนะคะเนี่ย เพราะงั้นสมัยนั้นก็ศาสนาก็มากหลายแห่งไม่ใช่มีแต่พุทธศาสนาอย่างเดียว ลัทธิมีมาก ด่าและปริฆาตพระภิกษุสงฆ์ไม่ปรารถนาจะให้เป็นประโยชน์เป็นคุณปรารถนาแต่จะไม่ให้มีความสบายแก่พระภิกษุแปลว่าเบียดเบียนเดือดร้อนอะไรแต่อะไรรังแก ปรารถนาจะไม่ให้เกษมจากโยคะ ไม่ใช่ปรารถนา จะไม่ให้พ้นไปมีความสุขไปที่พ้นจาก โยคะอันนี้ก็หมายถึงกิเลสนั่นแหละ โอ้โหโทษที ดูนี่ ปราศจากโยคะแต่พระภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา นะ เช่นอย่างบางทีพระภิกษุมีที่อยู่ หรือพวกเราเหมือนกันแหละอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยไปทำวิปัสสนาใช่ไหม เป็นที่สงบสงัดเนี่ย บางคนก็ถือว่าไม่เป็นประโยชน์อะไรละ บางวัด หรือบางคน ก็ถือว่าไม่มีประโยชน์อะไรก็ไปทำความรบกวน ให้เดือดร้อนใช่ไหม ไปทำอะไรขึ้นมาที่นั่นให้อึกกระทึกให้มันเอะอะให้มันดกหูจิตใจนี่จะได้ไม่มีความสงบระงับ อย่างนี้ เนี่ยอันนี้ก็ไม่ควรไปมาหาสู่ไม่ควรไปคบหาไม่ควรไปอาศัยวันนะ นี่ท่านบอกนะคะก็มีนี่ไปเบียดเบียนไปสร้างอะไรขึ้นไปทำอะไรขึ้นไม่รู้ละ ให้มันดกหูอึกกระทึกจะได้ทำไม่ได้วิปัสสนานี่หรือว่าเลิกไปอันนี้ก็มีนะ ตามวัดบางวัดก็มีค่ะ ที่มีเจตนาอย่างนี้ ไม่ต้องคนอื่นนะคะ แล้วก็ ภิกษุเนี่ย พระภิกษุนั้นก็เข้าไปสู่ มาหาซ่องเสพสกุลทั้งหลายนั้นพระภิกษุโคจรเที่ยวไปดังนี้ชื่อว่าอโคจระ แปลว่าไปในที่ที่ไม่ควรไปนะ เอวังก็มีด้วยประการดังนี้ อธิบายโคจระอโคจระนะฮะ ตัทธะกตโมโคจโรอิเทกัจโจนะ เวสิยะโคจโร โหติแล้วนี่ก็วงเล็บไว้ นะปานาคาระโคจระโหติอสังสัตโขวิหรติราชูหิแล้วก็วงเล็บนะรอ ติทิยะและสาวเกหิอนะนิโลมิเกนะ สังสักเคนะยานิวาปนะตานิ กุละนิกุลานิ สัทธา สัทธาปสันนานิ โอปานะภูตานิ กาสาวะปโชตานิอิสิวาตะปฏิวาตานิ อัฏฐกานิมานิแล้วก็วงเล็บโยคัต เขมะ กามานิ ภิกขูนังภิกษุภิกขุณีนังอุบาสกานัง อุบาสกานังและอุปาสิกานังคงจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาเนี่ย อุปาสกะนั่นแหละ แล้วก็นี่ก็เป็นอุบาสิกาทั้งสองอัน ก็แปลว่าคงจะ ตกเติมสระอาลงไป ตถารูปานิกุลานิเสวติ ทัชติปยิรูปาสติอะยังวุจติโคจโรตินะฮะนี่คาถาที่ท่านได้อธิบายมาแล้วเนี่ยว่าเว้นอะไรมั่งเว้นอะไรบ้างอย่างไหนอย่างไหนเป็นโคจระ โคจระ มีอย่างไรอะโคจระมียังไงนะคะ อันนี้อนาจาระ อนาจาระจาระอนาจาระนี่ได้อธิบายมาแล้วนะคะเนี่ย แล้วก็ท่านก็ อาจารย์อธิบายนั่นแหละออกจากคาถาบทนี้พระบาลีนี่ท่านก็วางไว้ว่าพระบาลีว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้นการที่อธิบายมาแล้วนี่ ก็อธิบายตามคาถานี้ วาระนี้จะได้รับพระราชทานถวายวิสัชนาในโคจระ สืบอนุสนธิตามกระแส วาระพระบาลีมีเนื้อความในโคจระนั้นแต่นี่พูดถึงโคจระนะคะเมื่อกี้นี่อโคจระนะที่ไม่ควรไปพระพุทธโฆษาจารย์ เจ้ากล่าวคำปุจฉาว่าตัตถะกัตตโมโคจโรล้ำคำทั้งสองประการคือโคจระ และอโคจระนั้นเป็นดังลือ อิเทกัจโจนะ เวสิยะโคจโรพระภิกษุบางจำพวกในพระพุทธศาสนานี้มิได้มีสกุลหญิงแพทยาเป็นที่โคจรคือว่าไม่ไปมาหาสู่ตรงกันข้ามนี่แหละค่ะ ถ้าไป ที่ห้ามไว้เนี่ยที่บอกไว้เนี่ยถ้าไปในที่ที่บอกไว้นี้ก็เป็นอโคจระถ้าไม่ไปก็เป็นโคจระ พระภิกษุบางพวกในพระพุทธศาสนานี้มิได้มีสกุลหญิงแพทยาเป็นที่โคจร มิได้มีหญิงไม้เป็นที่โคจรมิได้มีสกุลหญิงสาวใหญ่และสกุลหญิงกุมารี และ บรรทก และพระภิกษุณี นี่ และโลงเป็นที่ดื่มกินสุราเป็นที่โคจร เป็นที่โคจรนะคะอสังสัตโถวิหรติราชูหิไม่ละคนกับพญาและมหาอมาตย์ของพญาไม่ละคนกับด้วยทิฏฐิยะและสาวกของทิฏฐิยะ ไม่ละคนไปด้วยกายและวาจาอันเป็นข้าศึกแก่สิกขาทั้งสามมีอธิศีลเป็นอธิ ยานิวาปนะกุลานิอันหนึ่งสกุลทั้งหลายใดไม่ศรัทธาไม่เลื่อมใสย่อมด่าปริภาค พระภิกษุและภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาและปรารถนาจะไม่ให้ เป็นประโยชน์ให้เป็นคุณจะไม่ให้สบายจะไม่ให้เกษม จาก กามาธิโยคะแก่พระภิกษุคือหมายว่า พ้นจากกามนะ ไม่ให้พ้นจากกาม คือว่าไปทำความเพียรแล้วก็ไปรบกวนซะ ไม่ให้สติปัญญาเกิด แก่พระภิกษุและภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา พระภิกษุก็มิได้ไปเสพมิได้เข้าไปสู่มหาสกุลทั้งหลายเนี่ย แปลว่ารู้ว่าพวกนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิไม่ได้ตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐิก็ไม่ไปมาหาสู่ในสกุลทั้งหลายนั้นยานิวาปนะตานิกุลานิ อันหนึ่งสกุลทั้งหลายใดมีศรัทธาเลื่อมใส ปรากฏประดุจจะดังว่าสะโบกกรณีอันมีบัวที่บุคคลขุดไว้ ในที่ประชุมหนทางใหญ่ทั้งสี่และสกุลนั้นรุ่งเรืองเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันด้วยรัศมีมีกาสาวพัดผ้านุ่งห่มแห่งพระภิกษุและพระภิกษุณี และฟุ้งกลบไปด้วยลม สรีระพระภิกษุ และพระภิกษุณี อันเป็นอิสีแสวงหา ที่ แสวงหาที่รักขันธาธิคุณ และสกุลทั้งหลาย ปรารถนาจะให้เป็นประโยชน์ปรารถนาจะให้ เนี่ยเป็นคุณ ปรารถนาจะให้อยู่ผาสุขจะให้เกษมจากโยคะ ให้ท่านปฏิบัติให้มีความสุขช่วยเหลือให้ท่านปฏิบัติจะได้มีความสุขความสบาย จะได้พ้นจากกิเลสสติปัญญาของท่านเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างนี้นี่ก็อุปการะช่วยเหลือ แก่พระภิกษุและภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาและพระภิกษุ ก็อเสวนะคบค้าเข้าไปสู่มหาสกุลทั้งหลายนั้นพระภิกษุประพฤติดังนี้ชื่อว่าโคจาระแปลว่าควร สมควรนะคะไปในที่ควร พระภิกษุในพระศาสนานี้ประกอบ และประกอบดี ถึงพร้อมมาพร้อมด้วยอาจาระและโคจาระดังนี้ จึงได้ชื่อว่าอาจาระและโคจาระดังนี้ จึงชื่อว่าอาจาระโคจาระสัมปันโนแปลว่าสมบูรณ์ ด้วย เนี่ย อาจาระ แล้วก็ โคจาระสมบูรณ์สัมปันโนนะคะ อันเนี้ยอนาจาระ อาจาระแปลว่าอะไรเมื่อกี้นี้จำได้ไหมคะ อาจาระ คือว่า ประพฤติในสิ่งที่ควรประพฤติตามธรรมวินัย เรียกว่า อาจาระ โคจาระ ไปในสิ่งที่ควรไป นะคะนี่เข้าใจความหมายไว้ด้วยง่ายๆก็แล้วกัน ถ้าอนาจาระก็ประพฤติในสิ่งที่ไม่ควรผิดล่วงสิกขาบทพระวินัย แล้วก็ อโคจาระก็ไปในสิ่งที่ไม่ควรไปอะไรบ้างก็ได้อธิบายมาแล้วนะคะนี่รวมคำ ความหมายของคำว่า อนาจาระ นะคะอาจาระอนาจาระไว้ เพื่อจะได้กันลืมให้เข้าใจง่ายๆนะ เพราะว่าเป็นภาษาบาลีนะคะ ควรประพฤติไม่ควรประพฤติควรไปไม่ควรไปเนี่ยอย่างนี้ อันหนึ่งอาจารย์และ อันหนึ่งอาจาระและโคจาระ ในปฏิโมกขสังวรศีลนี้นักปราชญ์พึงรู้โดยในอันเราจะแสดงดังนี้ นี่ทีนี้ สิ่งที่ควรประพฤติ และสิ่งที่ควรไป ตามที่ในพระปฏิโมกข์สังวรศีลนี้ท่านจะอธิบายเรื่องนี้นะคะ นักปราชญ์พึงรู้ด้วยในอันเราจะแสดงดังนี้ ทุวิโทหิอนาจาโลแท้จริงอนาจารมีสองประการคืออนาจารประกอบในกายหนึ่งอนาจารประกอบในวาจาหนึ่ง เป็นสองประการดังนี้แปลว่า ข้อที่ควรและไม่ควรทั้งหลายที่ได้อธิบายมาแล้วในตอนต้นนี้เนี่ย เมื่อสรุปลงแล้วก็ได้สองอย่างเท่านั้นอ่ะได้กับกายและวาจาสองอันเท่านี้เองเพราะฉะนั้นกายอนาจาระประพฤติที่ไม่ควรก็คือได้แก่กายและวาจา นะคะที่ไม่ควรอาจาระก็เหมือนกันที่ควรก็ได้แต่กายกับวาจานี่ค่ะ คือมีสองประการประกอบในกายหนึ่งวาจาหนึ่งนะคะ อาณาจาระ ยุติในกายเป็นดังลือ อนาจาระที่ประกอบในกายน่ะเป็นอย่างไร แปลว่า ประพฤติกายไม่ ทำกายที่ไม่ควรประพฤติหรือว่าสิ่งที่ประพฤติด้วยกายไม่ควรอย่างนี้ นี่เป็นดังลือ อิเทกัจโจสักขะโท สักขะ คะโตปิ พระภิกษุจำพวกหนึ่งในพระพุทธศาสนานี้ อยู่ในที่ประชุมสงฆ์ไม่เคารพแก่สงฆ์ ยืนเสียดสีพระภิกษุ ทั้งหลายที่เป็นพระเถระ <coughs> มี ที่เป็นพระเถระด้วยสรีระ และจีวร นั่งเสียดสีพระภิกษุที่เป็นพระเถระด้วยสรีระและจีวร คือว่าไปนั่งเบียดติดกันอะไรต่ออะไรอย่างนี้นะคะ ยืนในเบื้องหน้า นั่งในเบื้องหน้าพระภิกษุที่เป็นพระเถระนั่งอยู่ในอาสนะอันสูง คลุมศีรษะ คลุมหัว มีพระผู้ใหญ่อยู่ด้วยแล้วก็ต่อหน้าพระผู้ใหญ่ก็ นั่งคลุมหัวยืนคลุมหัวอะไรอย่างนี้นะคะ ยืนเจรจา ไกวแขนเจรจา ยืนเจรจาก็ไปยืนนิ่งๆแค่ขาแขนต้องกวัดแกว่งไปพูด พระภิกษุทั้งหลายที่เป็นเถระ มิได้ขึ้นสู่รองเท้าเดินเท้าเปล่า ตนก็ สู่รองเท้าคือตนก็ใส่รองเท้าพระภิกษุพระเถระผู้ใหญ่ท่านไม่ได้ใส่รองเท้า แล้วก็ตัวก็เวลาที่ยืนพูดนั้นก็ต้องไม่ใส่รองเท้านะคะแต่นี่ใส่รองเท้าที่เป็น ไม่ถูก เป็นอนาจาระ ในทางกายอันนี้เป็นในทางกายนะนี่ที่ว่ากายประพฤติไปเป็นอนาจาระทางกายนะคือประพฤติดังนี้นี่นะคะ ภิกษุเป็นที่ที่เป็นเถระจงกรมในที่จงกรมต่ำ ตนจงกรมในที่จงกรมอันสูงนี้ก็ไม่ได้นะไม่ถูกประพฤติอย่างนี้ก็ไม่ถูก นะพระภิกษุที่เป็นเถระจงกรมในแผ่นดิน ตนก็จงกรมใน จงกรมในที่จงกรมยืนแทรกนั่งแทรกพระภิกษุทั้งหลายที่เป็นเถระในที่คับแคบทำให้ท่านไม่สะดวก ห้ามพระภิกษุบวชใหม่ ด้วยที่นั่ง มิได้บอกกล่าวพระภิกษุ เป็นเถระให้รู้เสียก่อน แล้วก็ ใส่ฟืนเข้าไปในกองไฟในโลงไฟ มิได้บอกพระภิกษุเป็นเถระก่อนเปิดประตูโลงไฟแม้อันนี้ตอนนี้มันไม่มีแล้วนะ คือว่าตอนนี้ไม่มีไอ้ โลงฟืนโลงไฟอะไรต่ออะไรเนี่ย นะคะตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะใช้กันแล้วนี่ตอนนี้นะคะแต่ก็คงจะเบีย ไอ้โลงอะไรต่ออะไรของเขาที่เขาสำหรับ เป็นเครื่องพัสดุที่สำหรับใช้อ่ะแต่ว่าเขาไว้ในห้องหรือเขาปิดประตูเนี่ยถ้าจะเข้าไปนั้นจะต้องขออนุญาตพระภิกษุผู้รักษานี่ซะก่อน แล้วก็ กระทบ กระทั่งพระภิกษุผู้เป็นเถระ แล้วลงสู่ท่าน้ำ ล่วงลงไปในเบื้องหน้าพระเถระ อาบน้ำกระทบกระทั่งพระเถระอาบน้ำแล้วก็ว่ายน้ำกระเด็นขึ้นมาหน้าตาพระผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้เนี่ย อาบน้ำเนี่ย แล้วก็เมื่อขึ้นจากน้ำ ก็กระทบกระทั่งพระภิกษุผู้เป็นเถระขึ้นในเบื้องหน้า อันตรครังปวีสันโตปิ เมื่อจะเข้าไปสู่ โคจรคาม ก็อะไร คือตักก็คือเสียดสี นี่เป็นภาษาตั้งแต่ครั้งโบราณนะ พระภิกษุที่เป็นเถระเดินไปในหนทางแทรกไปโดยต่างๆแล้วก็เดินล่วงขึ้นไปเช่นอย่างว่าพระท่านพระผู้ใหญ่ท่านกำลังเดินเนี่ยตัวก็เดินกำลังจะรีบไปขอแทรกไป ไปข้างหน้าจะรีบไปอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ นี่เป็นอโคจระเนี่ยเป็น เป็นอนาจาระ นี่ด้วยกายนะด้วยกาย